สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลามีน ยามาลจารึกสองประวัติศาสตร์โลกหลังกดประตูใส่ทีมชาติฝรั่งเศส ลามีน ยามาลนะครับยิงประตูอย่างสุดสวยใส่ทีมชาติฝรั่งเศสช่วยให้ทีมชาติสเปนตีเสมอทีมชาติฝรั่งเศส หนึ่งหนึ่ง แล้วสุดท้ายทีมชาติสเปนกลายเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศส สองหนึ่ง ผ่านทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ประตูดังกล่าวส่งผลให้ลามีน ยามาลจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรด้วยวัยเพียงแค่สิบหกปีกับสามร้อยหกสิบสองวัน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับประตูดังกล่าวของลามีน ยามาลจารึกประวัติศาสตร์โลกเป็นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ระดับชาติอย่างฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลก ด้วยการทำลายสถิติของเปเล่ตำนานลูกหนังทีมชาติบราซิลที่ทำเอาไว้ด้วยในวัยสิบเจ็ดปีกับสองร้อยสามสิบเก้าวันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ลามีน ยามาลนะครับจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำแอสซิสต์ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรอีกด้วยนะฮะสุดๆไปเลยนะฮะท่านผู้ชมโคตรโหดเลยนะสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ ก็เทียบเท่ากับมสองมสามนะครับท่านผู้ชมโหดจริงๆ อาเซียนอึ้งบอลไทยมาดามแป้งนำเทคโนโลยีขั้นสูงเทียบ พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาใช้ในศึกไทยลีกครั้งแรก มาดามแป้งนะครับสร้างความฮือฮาสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนโดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมนำเทคโนโลยีขั้นสูงหรือว่าเทคโนโลยี สาม ดี ที่กำลังใช้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมถึงฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ด้วย มาใช้ในช่วยการตัดสินวงการฟุตบอลไทยในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรกซึ่งนั่นจะทำให้ไทยกลายเป็นชาติแรกในย่านอาเซียนในทันทีและลำดับต้นๆของทวีปเอเชียที่นำระบบเทคโนโลยีขั้นสูงเทียบชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้ามาช่วยการตัดสินนะฮะ ก็เรียกได้ว่าพัฒนานะครับสำหรับมาดามแป้งของเรานะฮะ วงการฟุตบอลไทยถือว่าโชคดีสุดๆที่มาดามแป้งมาพัฒนาฟุตบอลไทยให้นะครับ ด่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมดวลท็อป สี่สิบสาม ของโลกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การกุมทัพของมาซาทาดะอิชิอิวางคิวอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนรายงานล่าสุดสร้างความฮือฮากับแฟนบอลชาวไทยด้วยการวางคิวหนึ่งในสองนัดโดยเตรียมอุ่นเครื่องกับทีมชาติปานามา ทีมท็อปอันดับ สี่สิบสาม ของโลก จากการจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกณปัจจุบัน โดยทุกอย่างกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายนะครับซึ่งหากทัพช้างศึกสามารถเก็บชัยชนะเหนือปานามาได้รับรองแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยมีพุ่งแน่นะฮะท่านผู้ชม ด่วนสองหัวเรือใหญ่นำทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปี เซอร์ไพรส์แฟนบอลนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้บิ๊กประวินประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสรบีจีปทุมประกาศยุติบทบาทในการทำหน้าที่ดูแลทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีและล่าสุดนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีมติแต่งตั้งให้กฤษยาผู้มงคลสุริยารองประธานสโมสรหนองบัวพิษ เอฟ ซี และเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลประธานสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่คนใหม่คุมทัพทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีโดยจากการทำหน้าที่ดูแลจากการทุกภาคส่วนของทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเพื่อยกระดับทีมก่อนที่จะถูกดันขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปนะฮะ ด่วนเกิดอะไรขึ้นบิ๊กฮันมิติติยภัยรัตน์ลาออกจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้ว กลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอีกครั้งนะฮะเมื่อบิ๊กฮันมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดตัดสินใจลาออกจากการทำหน้าที่สภากรรมการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการพัฒนาผู้ตัดสินสมาคมอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกับได้ขอขอบคุณมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้ให้โอกาสเข้ามาทำงานร่วมกันในครั้งนี้พร้อมยืนยันว่าการลาออกของตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ประวิน ภิรมย์ภักดีลาออกไปก่อนหน้านั้น ทั้งนี้ก่อนหน้านี้สมากรรมการสมาคมฟุตบอลไทยในยุคมาดามแป้งได้มีการประกาศลาออกไปแล้วสองคนด้วยกันประกอบไปด้วยประวิน ภิรมย์ภักดีและกุดันสุขุมานนท์ ด่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติเวียดนามสะเทือนอาเซียนอาเซียนฟุตบอลยืนยันแล้วนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาจะอิจิจะพบกับทีมชาติเวียดนามวัดเบอร์หนึ่งแห่งอาเซียนในการแข่งขันตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนซึ่งจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกโดยจะแข่งขันกันที่ประเทศเวียดนามก็เรียกได้ว่าวัดกันเลยครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กัน สารัชอยู่เย็นห้องเครื่องทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกแฟนไทยเตรียมชมและเตรียมกรี๊ด สารัชอยู่เย็นนะครับกองกลางห้องเครื่องตัวเก่งทีมชาติไทยได้เปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบหล่อๆหลังจากออกเดินทางจากประเทศไทยในค่ำคืนวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อเตรียมลงสนามกับต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นกับทีม เรโนฟา ยามากุชิในศึกเจลีกสองของญี่ปุ่นนะครับ โดยเป้าหมายสำคัญก็คือการพาทีม เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเจลีกญี่ปุ่นหนึ่งในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ต้องจับตาสารัชอยู่เย็นนะครับโดยคาดการณ์กันนะครับว่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นเกมแรกกับต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็คือเกมลีกญี่ปุ่นเจลีกสองนะครับโดยทีมเรโนฟายามากุชิมีคิวบุกไปเยือนทีมบลูเบติกอากิตะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ส่วนทางด้านเรียว อดีตผู้ช่วยโค้ชมาโกโตะเทคุรุโมริซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือใหญ่ของเรโนฟายามากุชิก็รู้ดีถึงศักยภาพของเจ้าตังสรัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องของทีมชาติไทยอยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นสรัชอยู่เย็นออกสตาร์ทลงสนามครั้งแรกบนเวทีลีกญี่ปุ่นในเกมนี้และแฟนบอลชาวไทยต้องรอลุ้นนะครับและมีเซอร์ไพรส์จะได้ชมการถ่ายทอดสดทาง บี จี Channel อีกด้วยนะฮะโอ้โหก็มาร่วมชมนะครับฟอร์มการเล่นของเจ้าตังสรัชอยู่เย็นของเรานะครับมาติดตามฟอร์มการเล่นนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายทอดทาง บี จี Channel ด้วยนะครับส่วนช่อง ของ MJ Sport ก็จะมีไฮไลท์ของสรัชอยู่เย็นให้ได้ชมกันด้วยนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่สิบกรกฎาคม